ครูบาอาจารย์เตือน 3 อย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นให้รีบหนี ที่เคยได้ยินได้ฟังจากครูบาอาจารย์ เหตุการณ์เรื่องภัยพิบัติ จะเกิดขึ้นระหว่างการรบ พุ่งอย่างแรงในตะวันออกกลาง เข้าใจว่าสหรัฐกับอิหร่าน และเกิดพร้อมกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์ จะมีอุกกาบาตขนาดใหญ่ชนโลก ตกในมหาสมุทรแปซิฟิก ทำให้สึนามิขนาดยักษ์ท่วมประเทศที่มีชายทะเล รวมทั้งประเทศไทยหมดทั้งประเทศ แต่ภาคเหนือจะท่วมอยู่ไม่นาน หรือแค่สัปดาห์เดียว ส่วนกรุงเทพจมอยู่นานหลายเดือน และมิดเสาไฟฟ้า ข้อมูลเรื่องอุกกาบาตชนโลก จะมีรู้ก่อนล่วงหน้า แต่ไม่เกิน 2 วัน หลวงพ่อประสิทธิ์ วัดป่าหมู่ใหม่ ท่านบอกให้พระในวัด รู้จักใครแถวภาคกลาง ก็ให้ชวนเขาขึ้นมาอยู่เชียงใหม่ให้หมด หลังจากน้ำท่วมแล้ว อาหาร ยา ทองคำ และที่ดิน ที่น้ำไม่ท่วม จะมีราคาแพงมาก เงินกระดาษนั้นให้ใครก็ไม่มีใครเอา หลังจากน้ำลดแล้ว จะเกิดการรบ พุ่งไปทั่วโลก จนลามไปเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 หลวงพ่อมหาวิบูลย์ วัดห้วยเตย แม่สอด เล่าให้ฟังว่า หลวงปู่แหวนท่านเคยเล่าให้ฟัง ว่าสงครามโลก จะเกิดระหว่างสหรัฐกับจีนและรัสเซีย จนสหรัฐแพ้ไป แต่รัสเซียไปเปลี่ยนข้างไปเข้ากับสหรัฐ จีนก็รู้ตัวว่าแพ้สงครามแน่ จึงเลิก ท่านได้เล่าว่าประชากรโลกจะหายไป2ส่วนใน3ส่วน ประเทศที่จะอยู่ไม่ได้ คือญี่ปุ่น เข้าใจว่าคงเกี่ยวกับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์หลอมละลาย ซึ่งญี่ปุ่นมีถึง 47 เตา กระจายไปทั่วประเทศ ท่านว่าหลวงปู่แหวนไม่ยอมบอกว่าจะเกิดปีไหน ส่วนประเทศไทยนั้น กรุงเทพจะถูกระเบิดนิวเคลียร์ไหม้จนถึงหัวลำโพง หลวงปู่เปลี่ยนวัดอรัญญวิเวกเป็นคนเล่าระเบิด น่าจะลงแถวย่านนานาถึงแยกอโศก ที่หลบภัยสงคราม คือแถบตะวันตกของประเทศ หรือแถบแม่ฮ่องสอน เพราะข้าศึกเวียดนามและลาวมาจากฝั่งตะวันออกของประเทศ ผ่านลาวเข้ามา เส้นทางหลวงหมายเลข 107 ระหว่างเชียงใหม่ ฝาง อย่าได้หลบมาพักหลบภัย เพราะจะเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ บ่อน้ำมันฝาง หลวงปู่สิม วัดถ้ำผาป่อง เชียงดาว ท่านบอกว่า อย่าหนีภัยมาพักที่วัดนะ เพราะจะเป็นกองบัญชาการของข้าศึก สงครามโลกจะเกิดขึ้นหลังจากน้ำท่วมแล้ว 7 ปี ที่แจ้งให้ทราบ เป็นข้อเท็จจริงที่เคยได้ยินได้ฟังมา เชื่อหรือไม่ พิจารณากันเอาเอง สถานที่หลบภัยพิบัติที่มีการเตรียมไว้ แต่ตอนนี้มันยังไม่เกิด ให้ดูสัญญาณเตือน 3 อย่างที่กรุงเทพ 1. ฝนตก 7 วันไม่หยุด 2. ฟ้ามืดเหมือนตอนกลางคืน 7 วัน 3. ไฟดับ 7 วัน วันที่ 7 กลางคืน 1. วัดถ้ำเมืองนะ หลวงตาม้า อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ท่านบอกว่า ท่านสร้างวัดนี้เพื่อหลบภัยพิบัติและนิวเคลียร์ 2. สาขาของวัดถ้ำเมืองนะ สำนักสงฆ์พรหมปัญโย สาขายางงาม อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ สำนักสงฆ์พุทธพรหมปัญโย จังหวัดกาญจนบุรี 3. สำนักวิโมกขธรรม อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา พระอาจารย์มหาวุฒิชัย สาขาวัดทุ่งสามัคคี 4. สาขาวัดหนองสังฆทาน ที่เขาใหญ่ วัดถ้ำกฤษณะ และศูนย์ปฏิบัติธรรมวังน้ำเขียว ตำบลวังหมี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา 5. วัดท่าซุง อุทัยธานี ต่อไปจะมีคนอพยพมาอยู่มากมาย ที่นอนหมาจะมีคนแย่งนอน 6. วัดท่าซุงโคราช 7. วัดเขาวงถ้ำนารายณ์ อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี 8. วัดท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วัดบนยอดเขา 9. วัดธรรมยาน อำเภอหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ สร้างเหมือนศูนย์อพยพ 10. วัดพุทธโมกพาราม จังหวัดสกลนคร 11. วัดเขาสุกิม จังหวัดจันทบุรี มีสระน้ำจืด โรงพยาบาลศาลาขนาดใหญ่ 12. วัดถ้ำป่าไผ่ จังหวัดลำพูน 13. วัดแสงธรรม วังน้ำเขียว 14. วัดป่าอรัญญวาสี อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อสุมโน 15. สำนักป่าอรัญญวาสี 2 จังหวัดกาญจนบุรี 16. วัดหนองหญ้าปล้อง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี พระอาจารย์โนรี 17. ศูนย์ปฏิบัติธรรม ศิษย์หลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดท่าซุง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา 18. วัดแสงธรรมวังเขาเขียว ตำบลวังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา พระอาจารย์โสภา ให้รู้กันเฉพาะในกลุ่ม เป็นการภายใน ถึงเวลาค่อยบอก เดี๋ยวจะตื่นตระหนกกัน ตามคำทำนาย ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ความเร็วช้าของมนุษย์ชาตินี้จะมาเร็วก่อนกำหนด หรือยืดออกช้าไป ก็ขึ้นอยู่กับแรงกรรมของโลก ท่านให้สังเกตอะไรบ้าง ความวุ่นวายของบ้านเมืองที่ไม่จบไม่สิ้น สงครามระหว่างประเทศที่ไม่มีท่าทีจะลดละ ความเสื่อมถอยของจิตใจมนุษย์ ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เราคุ้นชิน จนมองไม่เห็นความแตกต่าง ท่านให้เปรียบเทียบความรุนแรงจากข่าวสาร เช่นปัญหาสหรัฐ จีน รัสเซีย อังกฤษ อิหร่าน ซึ่งกำลังคลุกวงในกันอยู่ ไม่มีท่าทีจะลดละ หรือว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 เกิดขึ้นแล้ว นั่นเป็นเรื่องที่น่าคิด เหตุการณ์ต่างๆ เหล่านี้ จะชักชวนพาความพิบัติมาแก่โลกของมนุษย์ ตามแรงกรรมที่มนุษย์ได้กระทำแก่กัน และสิ่งที่คู่ขนานคือเกิดสงคราม ให้เกิดความวุ่นวาย ภัยพิบัติย่อมทวีความรุนแรงมากขึ้น เช่นปกติช่วงฤดูฝน หรือมรสุมจะมีพายุเล็กๆ เข้ามา แต่รอบนี้จะเป็นพายุที่มีกำลังลมแรงมาก ความทำลายล้างก็มากขึ้น ดังที่เห็นข่าวแล้วว่า หลายจังหวัดเกิดน้ำท่วม และกรุงเทพฝนตกไม่กี่ชั่วโมง น้ำก็ท่วมอย่างรวดเร็ว นี่จะเป็นสัญญาณเตือนว่า ท่านควรเริ่มเตรียมตัว ทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อฝ่าวิกฤตครั้งนี้ได้แล้ว ห้ามประมาทเด็ดขาด คนที่ไม่ประมาทเท่านั้น จึงจะอยู่รอดจากเหตุการณ์ทุกสถานการณ์ได้ และปัจจุบันนี้ไม่ว่าวัดหรือสำนักสงฆ์บางที่ ที่ท่านมีญาณหยั่งรู้ ถึงเหตุเภทภัยจะเกิดขึ้นกับบ้านเมือง ในหลาย ๆ จังหวัด จัดเตรียมการไว้อย่างที่เคยนำเสนอไป ที่ครูบาอาจารย์ผู้มีญาณหยั่งรู้ ท่านเมตตาต่อประชาชนชาวไทย และสยามประเทศ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ